สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุคนธ์ทิพย์ งามสายนะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่องใช้สำนักงาน ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เครื่องใช้สำนักงานชิ้นที่1นะคะ ก็คือโน้ตบุ๊กค่ะ หรือคอมพิวเตอร์พกพานะคะ ลำดับแรกเราก็เปิด คอมพิวเตอร์ขึ้นก่อนนะคะ เสร็จแล้ว กดปุ่มเปิดตรงนี้นะคะ การใช้เครื่องใช้สำนักงานตัวนี้นะคะ สาธิตการพิมพ์หนังสือนะคะ ไปที่ Microsoft Office ของเรานะคะ เครื่องจะถามนะคะว่าเราจะใช้เอกสารแบบไหนในการพิมพ์หนังสือ เราก็เลือกไปที่กระดาษเปล่าของเราเลยก็ได้ค่ะ เมื่อเราเปิดไปที่ ไฟล์เอกสารเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเลือก ขนาดของตัว อักษรที่เราจะพิมพ์นะคะ ปัจจุบันเป็นไทยสารบัญ9นะคะ สามารถพิมพ์ได้เลยนะคะ การบันทึกไฟล์ก็แล้วแต่ที่เราจะ เก็บไฟล์หนังสือไว้ที่ไหนนะคะ ตัวอย่างนี้จะเก็บไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปให้ดูค่ะ บันทึกเสร็จแล้วเราก็ออกไปเลยนะคะ เรามาดูกัน ค่ะ อุปกรณ์สำนักงานชิ้นที่2ก็คือเครื่องปริ้นนะคะ อันนี้จะเป็นยี่ห้อของ HP อันดับแรกเราก็ต้องเสียบปลั๊กก่อนนะคะ ขณะนี้คือการเสียบปลั๊กเสร็จแล้ว แล้วก็ต้องกดปุ่มเปิดเครื่องก่อนค่ะ ปุ่มเปิดเครื่องจะอยู่ตรงนี้นะคะ เครื่องทำงานแล้ว ตัวนี้คือที่ใส่กระดาษ แล้วเราก็เอา กระดาษ A4 มาใส่เลยนะคะ ค่ะ ช่องนี้นะคะคือช่องที่ใส่กระดาษ A4 ก็ หย่อนเข้าไป เสร็จแล้ว แล้วก็สั่งพิมพ์เอกสารของเราได้เลยนะคะ เอกสารที่เราพิมพ์ไว้ เมื่อกี้แหละค่ะ เราต้องเชื่อมต่อ สายเครื่องปริ้นกับ โน้ตบุ๊กของเราก่อนนะคะ เรามาดูเอกสารที่เราจะสั่งพิมพ์เลยนะคะ เอกสารที่เราสั่งพิมพ์ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ และอุปกรณ์ชิ้นที่3ของเรานะคะก็คือ การถ่ายเอกสารนะคะ เครื่องนี้จะสามารถถ่ายเอกสารได้ทั้งเอกสารสีแล้วก็เอกสาร ดำขาวดำนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตัวนี้เราจะถ่ายเอกสารเป็นสีดำก่อนนะคะ เมื่อเราเปิดเครื่องเสร็จแล้วเราก็ เอาเอกสารที่เราต้องการถ่ายวางลงไปเลยค่ะ อันนี้เราจะทดสอบเป็นถ่ายสีดำก่อนนะคะ กดปุ่มสีดำเลยค่ะ เครื่องกำลังทำงาน เสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่ะ ต่อไปเราเป็นการถ่ายสีนะคะ แล้วก็กดปุ่มที่เป็นสีตรงนี้เลยนะคะ เครื่องก็จะช้าหน่อย เพราะว่ารายละเอียดของสี เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว